สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพรธิตา สิงห์รักษ์ เลขที่ 33 ม.3/2 ส่งอาจารย์ธนัชชัย ตาภา สืบค้นข้อมูลเรื่องระบบนิเวศ ระบบนิเวศคือความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม โครงสร้างของระบบนิเวศ ระบบนิเวศมีองค์ประกอบที่สำคัญสองส่วนคือ 1. ระบบนิเวศทางชีวภาพ ได้แก่ สิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ เช่น พืช สัตว์ มนุษย์ เห็ด รา จุลินทรีย์ เป็นต้น 2. องค์ประกอบทางกายภาพ ได้แก่ สิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ เช่น ดิน น้ำ แสง อุณหภูมิ เป็นต้น โครงสร้างของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ แบ่งออกเป็น 3 ระดับคือ 1. ผู้ผลิต ได้แก่ พืช สาหร่าย โปรโตซัว 2. ผู้บริโภค ได้แก่ สัตว์ที่ดำรงชีวิตอยู่ด้วยการกินสิ่งมีชีวิตอื่น ได้แก่ ผู้บริโภคพืช เช่น ช้าง ม้า โค กระบือ กระต่าย เป็นต้น ผู้บริโภคสัตว์ เช่น เสือ สิงโต เหยี่ยว งู เป็นต้น ผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์ เช่น คน ไก่ ลิง เป็นต้น 3. ผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์ ได้แก่ เห็ด รา แบคทีเรีย และจุลินทรีย์ต่างๆ ที่สามารถย่อยสลายซากพืช ซากสัตว์ หรือสารอินทรีย์